จักใบอิหยังจ้ะ สาวผู้ไทยล่ะคิดว่าใบบอนเอาโลด มันงามจ้ะ นี่เราจะขึ้นบันไดเนาะ ขึ้นบันไดก่อนเด้อ ขึ้นบันไดไปเบิ่งทะเล ขึ้นบันไดเบิ่งทะเลเมืองGRÄNNAที่มันสิเป็นจั่งใดทะเลหวาน <laughs> เฒ่าหมดแล้วเห็นบ่นี่ โอ้ย อืม นั่นจ้ะ โอ้ย ผักยอดงามๆตรงๆก็เฒ่าหมด งามบ่งามบ่ดอกไม้ ก็สวย สิมีหินก็สิมีลมเลยเด้อ นี่ดอกไม้ ดอกไม้ริมทะเล ฟ้าวย่างก็สิเป็นลายๆ ค่อยๆย่างก็สิงาม เห็นบ่ดอกไม้ ดอกไม้เขาปลูกริมทะเล ทะเลหวาน <laughs> สาวผู้ไทยล่ะฝะเพิ่งได้ยินนี่ล่ะจ้ะ ทะเลหวานว่าซั้น ทะเลหวานแห่งเมืองGRÄNNA เขาสิปลูกดอกไม้จั่งซี้ ประดับประดาท่าเรือ นี่จ้ะ จอดเรือเต็มอาญะ เรือพลาสติกเอาออกมาจอดเต็มอาญะแล้วจ้ะ เมืองนี้มันเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ เรือก็จะเยอะหน่อย เรือจอดตามสาบลาบอยู่จ้ะ เรือพลาสติก อืม นี่ดอกไม้งามอีหลีเด้อจ้ะ ดอกนี่ แต่บ้านสาวผู้ไทยก็สิฮ้องดอกกระดุม เบิ่งผึ้ง <laughs> สาวผู้ไทยให้เบิ่งผึ้ง ผึ้งเกาะ ผึ้งจ้ะผึ้ง โอ้ย เจ้าเกาะคักเกาะแน่แท้จ้ะ ผึ้งอีหลีเด้อเด้อ มันหวานเนาะ มันก็จั่งทานตะวันน้อยนี่แหม เอ้ย เกาะคักเกาะแน่พู้น เบิ่งน้ำทะเลหวาน วิวสวยอีหลีเด้จ้ะ น่านอนสักสองสามคืนนี่ โอ๊ย สุดจะฟิน สุดจะชิลๆเลยจ้ะนี่ ผู้ไทยปีนก่อน อืม ปีนให้เบิ่ง น้ำทะเลหวานแห่งเมืองGRÄNNA โอ้ แต่ทะเลใสอีหลีเดะ ทะเลงามงามแหม ทะเลน้ำทะเลงามอีหลีแหม ก็สิหวานสมชื่อน่ะเนาะ ทะเลน้ำหวานมันก็เลยงาม มันบ่แม่นทะเลน้ำเค็ม ไผมาเที่ยวก็ได้มาเที่ยวได้เด้อ ทะเลงามงามกว้างไกล เมืองนี้คือเมืองGRÄNNA อู้ สาวผู้ไทยละสะออนอีหลีเดะ สะออนออนซอนเด้ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยเด้อ คลิปพาเลาะพาป่วงชมวิวทิวทัศน์ของทางเหนือของสวีเดนชื่อเมืองGRÄNNA เอ้ย มาแล้วมาแล้วนี่ มาแล้ว อันเรือลำนี่จ้า เรือสำหรับนักท่องเที่ยวเด้อ เรือลำใหญ่เด้อจ้านี่ เรือเหลืองเออเฮ้อเนี่ย เรือเหลืองเออเฮ้อ เรือเหลืองเหลืองฟ้าเนี่ยจ้า เรือลำนี้รถเอาขึ้นได้ รถใหญ่ขึ้นได้ คนขึ้นได้ เรือลำนี้เขาจะล่องไป ไอซ์แลนด์ไปเกาะ เขาจะพาไปเกาะอีกเกาะหนึ่ง มันจะอยู่เกาะเกาะเล็กๆมันจ้ะ นี่บ่ไกลไม่ไม่ไกลมากส่องเห็นอยู่จ้ะ มันจะเป็นเกาะเล็กๆนี่จ้ะ มันจะเป็นเกาะแบบนี้เกาะเล็กๆ เกาะแล้วจะมีบ้านคนมีโรงแรมมีอะไรเยอะแยะ มีร้านอาหารอย่างสี่จ้ะสำหรับคนอยู่เกาะนี่เขาก็เข้ามาแล้ว เรือสีเหลือง โอ้ยมาเที่ยวได้เด้อไผมักล่องเรือคือสาวผู้ไทยคักแต่คักแท้สาวผู้ไทยมาเห็นเทื่อแรกได้นี่จ้ะเรือลำนี้ ในเมืองGRÄNNAนี่ โอ้สวยสวยน่าล่องเรือเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วจากเข้าฝั่งสามสิบนาทีมาครั้งมั้งเนี่ย หรือว่าชั่วโมงหนึ่งครั้งหนึ่งอะจำไม่ได้ละน่าจะเป็นสามสิบนาที เพราะว่ามันไม่ได้ไกลเนาะใกล้ๆแค่นี้เองสามสิบนาทีครั้งหนึ่ง ไม่ได้ไกลมากสามสิบมาครั้งหนึ่งสามสิบมาครั้งหนึ่ง เขาก็ขึ้นขึ้นไปไปมามาล่องได้จ้ะวันหนึ่งไปแล้วก็กลับมาหลายรอบก็ได้จ้ะเนี่ยเออคักแท้จ้ะเนี่ยกำลังจะขึ้นเลยเด้อสาวผู้ไทยถ่ายให้เบิ่งเลยคลิปนี้ถ่ายให้เบิ่งคักๆเลยคลิปนี้โอ้ยงามอีหลีจ้างามมากอู้คักแท้จ้ะมาเที่ยวได้นะคะสาวผู้ไทยเรามักแท้เด้ลงเรือขึ้นเรือลงเรือนี่แหมเรือใหญ่มันก็บ่วินแหมเรือใหญ่มันก็บ่เมาจั่งซี้น่ะแหมอืมแล้วก็วิวก็สวยมากเลยนะคนขับอยู่ข้างบนเรืออืมเอาเข้าแล้วเข้าท่าแล้ว คนก็ยืนรอกันเยอะรถก็หลายหลายคันเหมือนกัน รอจะขึ้น อืมเข้าฝั่งแล้ว เรือเข้าฝั่งแล้วจอดกึก มาล่องเรือได้เด้อเมืองGRÄNNAจ้างามงามแท้งามว่างามหลายงามอีหลีงามกะดอกกะเดี้ยใครอยู่แถวนี้มาเที่ยวได้จ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็คลิปดูเรือสำราญล่องเรือณเมืองGRÄNNAจ้าอืมเห็นไหมรถกำลังจะขึ้นเรือ รถหลายคันเลยจ้ะ รถหลายคันจะขึ้นเรือลำใหญ่ลำนี้เนี่ย คนก็อยู่ข้างบนแล้วจ้ะ เอ้ยคักดิ มามามาเที่ยวนำเด้อมาเที่ยวมาเที่ยวไปสิมาเที่ยวก็ได้ ขึ้นเรือเหลืองๆอันนี้งามสะอ่อนคักสะอ่อนแน่นอน
ออกไปแล้ว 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 สวยมากเลย เร็วมากนะนั่นน่ะ เร็ว ไปแล้ว bye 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 เฮ้ดูเลย อย่างเร็วมากเลยจ้ะลูก เร็วมากสามสิบนาทีไม่ได้สาวไทยจะบอกสามสิบนาทีสามสิบนาทีนั่นน่ะ แล้วเวลาเขาขับเร็ว แป๊บเดียวก็ถึงเกาะ เหมือนเกาะล้านบ้านเราอะจ้ะแต่คนไม่เยอะเฉยๆคล้ายๆเกาะล้านเลยจ้ะเมืองGRÄNNAเนี่ย จริง ไปแล้วไปแล้ว อุ้ย แล้วก็มีคน พักนอนอยู่ที่เกาะเกาะคล้ายๆเกาะล้านเนี่ยแหละจ้ะ คนพักอยู่แล้วก็มองเห็นด้วยนะไม่ไกลนะ ไม่ได้ไกลมากเนี่ยเกาะเล็กๆอู้สวยมากจ้า มาเที่ยวได้สวยมา สามสิบนาทีกลับมาสามสิบไปไปมามาอย่างเงี้ยแหละ เออคักแท้จ้ะ มาเที่ยวได้นะคะ สาวผู้ไทยละงามสะอ่อนคักสะอ่อนแน่จ้าฮัลโหลฮัลโหล สาวผู้ไทยมาทักทายฮัลโหลฮัลโหลใครได้ยินบ้าง มีคนไทยพักอยู่ในเมืองGRÄNNAนี่ไหมคะ ถ้าพักอยู่ตรงนี้สาวผู้ไทยละสะอ่อนคักหลายงามจ้า ถือว่าคุณได้พักเมืองที่สวยมากยังกับเกาะล้านเลย เบิ่งจ้าโอ้ยผึ้งกำลังแสบกำลังนัวเลยจ้าผึ้งเจาะน้ำดอกไม้เนี่ยโอ้ยผึ้งงามงามงามผึ้งสวีเดนจ้า เขาเห็นดอกไม้เขาก็สิแสบสินัวนะเนาะเอากินให้แซ่บกินให้นัวกินให้อิ่มกินให้อร่อยนะเดี๋ยวมันจะเข้าหน้าหนาวมันจะบ่มีให้กิน